สวัสดีพี่ๆนะที่มีใจรักในการตกปลานะครับ วันนี้หลังจากที่ฝนตกนะครับผม วันนี้ก็มาอยู่กับผมเช่นเคยนะครับผม ช่างหลอยฟิชชิ่ง channel ครับผม วันนี้มาอยู่ที่ฝายห้วยตาเทียวนะครับผม ไปดูว่าหลังจากที่ฝนตกมาทั้งคืนนะครับผม ว่าเราจะมาทำอะไรกันวันนี้นะครับผมมารอตักปลานะครับผม ฝากด้วยครับฝากกดไลค์กดติดตามช่องช่างหลอยฟิชชิ่ง channel ด้วยครับ ขอบคุณครับมวลน้ำนะครับผมลงมาตรงฝายนะครับ สุดยอดครับ เดี๋ยวไปดูผลงานครับผมว่าผมจะได้กี่แต้มครับ บรรยากาศครับ ตักขึ้นมาอยู่แล้วครับผม เปลี่ยนปลาคอครับ ใช้เวลา30นาทีครับ ฝนเริ่มตกครับผม มาตักปลามันนี่ก็ได้ละอยู่ ฝนเริ่มมาแล้ว บรรยากาศน้ำครับผม น้ำมารอบสองครับผม ฝายห้วยตาเที่ยวนะครับผม จังหวัดอุบลราชธานีครับผมบ้านโคกเลาะครับ ไปดูว่า มื้อนี้ ผมมารอบสองแล้วครับผมรอบแรกเอาปลาไปเก็บแล้วครับผม ไอ้ถุงหนึ่งครับ ดูผลงานของผมนะครับผม ว่าในการตักปลาปลาขึ้น ได้จักโต ผลงานครับ ตักแต่ละบาทครับ
จาดตัวใหญ่ๆที่ไต่นั่นออกมานี่ มันไปลี้อยู่หั่น แต่ตัวใหญ่ๆ จังหวัดมันออกมา
ตักเป็นตักครับ ฝนเริ่มมาอีกแล้ว
ต้องให้ โอ้ มาสอง แล้วก็ต้อง ต้องเพิ่นอยู่นำ โอ้ มาได้หลายกว่าหอย ต้อง ไปหาบัวไปต้อง นั่นแหละมันเอาตัวนั้นปาด
ตักเอา ตักเอาครับ
ว่าตักได้เว้ยบ้านนี้
ใส่กระต่องตักเอาเลยครับผม ปลามันขึ้นครับ ปลาธรรมชาตินะครับผม ปลาค่อเป็นส่วนใหญ่ครับผม ปลาช่อนครับ ปลาช่อน ฝนเริ่มตกครับผม
เอาลงเนาะ เดี๋ยวมันไปนัดไว้อยู่บ่อนแยงนั่น เอาปลาเข็งไปลง เออ อยู่ข้างหัวมันหัวโตน
ผลงานรอบสามครับผม รอบสามได้บ่หลายปานใดครับ โดยวิธีการใช้กระต่องนะครับ ใส่กระต่องครับ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามช่องช่างหลอยฟิชชิ่ง channel ด้วยนะครับผม ฝากด้วยครับ จะไปสอนครับผม กลับบ้านเลยนะครับผม ยังมีหน้าๆ เพิ่นก็ยังตักยังอันนั้นอยู่นะครับ เซียนเบ็ดก็มาอยู่ครับ